ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง ศูนย์เจ็ด Rider T นะครับ วันนี้เราก็จะไปอ่า เออไปดูรถนะ ที่ส่งซ่อมนะฮะเป็นคันเล็กน้องฟ้าน้องน้อง moove น้อง moove เออ เปลี่ยนชุดข้างยกชุดนะฮะค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณที่ สามพัน กว่าบาทนะ เดี๋ยวลองไปดูที่ร้านอีกที เผื่อได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยสวิตไปเลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาทาง <laughs> เข้ามาทางเจ้าสัวแล้วนะจะถึงร้านละอีกนิดนึง ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะ จะถึงแล้วล่ะ โอ้ชิต เรียบร้อย ตุ๊บ เสร็จแล้วเนาะ ไอ้เท่าไหร่
เอาราคากลับให้
เดี๋ยวมีเพื่อนมารับอะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองก็ได้มั้ง
อยู่สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท แต่พี่เอาสามพันหนึ่งร้อย
ก็ได้นะลูกเปิด
อะไร แพงโหด
ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยง อ๋ออะไรเดิมอะ
เดี๋ยวมันมีพวกลูกปืนไง
อืมเดี๋ยวทุกคน นี่ <laughs> โหสึกเลยอะ รถใช้งานเนาะ แผ่นสไลด์จานลูกตุ้มค่าแรงประกอบสามร้อย
รวมกันนะ
ครับ อือหือไปหมด สามพัน
พวกคาสามก้อนมันแพงด้วย
ครับ
แม่ไม่เหมือนเขาด้วยมูฟ แล้วก็ลูกปืนพวกนี้
โอ้โห
ปืนเข็มชุดคาร์ด เปลี่ยนใหม่หมดเลยพวกสปริงคาร์ดทุกอย่าง
อืม โอเค
พอได้เดี๋ยวแต่งั้นกุญแจฝากพี่ไว้ก่อนใช่ไหม
ใช้ฝากไว้ก่อนฮะ
อ่าโอเคครับ ลองหรือจะลอง
ลองลองขับดูก่อน
อ่าลองขับดูก่อน นี่ตัวไหนนี่ศูนย์เจ็ดนะ
ศูนย์เจ็ดครับประมาณสี่เดือนแล้ว
สี่เดือน สวย
นะ
ลองดูก่อน
ขับดูก่อนนะนึงนะ
รถเราลอยไปล้มมาเนี่ย
ครับ
แต่ฝั่งนู้นใช้ได้แล้วแหละพี่ทำให้แล้ว
อืม
สวิตช์มันค้าง
อ๋อจะลองไหม โอเคได้
แล้วไอ้ตัวชะงอท่อโดนแบบท้ายมันเบี้ยวพี่ก็เลยจับจับไปลอง
อ๋อครับผมโดนชนมาฮะ
เนี่ย
ครับ
คือว่าขี่ เราต้องมาเช็คศูนย์อ่ะเยอะอยู่แต่มันก็ยังขี่ได้อยู่
ใช่ใช่ เดี๋ยวลองขี่นะ เออก็ถือว่าเหมือนได้รถใหม่เลยอะ รันอิน <laughs> เออว่ะเดี๋ยวนะ อืม เปลี่ยนใหม่หมดนะฮะกระจงกระจกดัดเขาดัดให้หมดเลยร้านนี้ทำดีนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะบอกผิด ประมาณสองแสนกว่า อืม ดีเลย ได้อยู่
โอเคป่ะโอเคก็เดิมอ่ะ
โอเคอะ
แต่มันอย่างว่ารถตัวนี้มันจะอืดนิดนึง
ใช่ใช่
อ่าตอนนั้นก็ได้นั่นแหละ
อืม โอเค
แรกมันจะดังพวกไอ้ตัวเม็ดมัน ไอ้เนี่ยเงียบอยู่
เงียบเงียบครับเงียบกว่าเดิม <laughs> เงียบกว่าเดิม
นะ เงียบกว่าเดิม พอทั้งเม็ดทั้งแผ่นสไลด์มันไปหมดแล้ว
อืมเละ
ชามันเลยก็เลยตก ไอ้นี้มันอืดหน่อยนึงเพราะว่า
ครับ
รถตระกูลมันอืดอยู่แล้ว รอบมันทาง มันไม่เหมือนของพวกสกูปปี้ ถ้าพวกสกูปปี้รอบเขาจัดกว่า เอานั่นเขาไม่อยู่บ้านเหรอ
อะไรฮะ
เอาคนไหนมาเอา
นิกฮะไอเวฟดำแดง
อ๋อเอาไม่อยู่บ้านเนี่ย
ครับมันไปทำงาน
อ๋อมันวิ่งกันได้อยู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็แวะมาเดี๋ยวก็แวะมา
ใช่ครับแล้วเลิกประมาณสี่โมงห้าโมงนี่เลย
อืม งั้นเอาไปไว้บ้านก่อน
ได้นะ
มาทำเขาก็มาทำนี่แหละพวกเวฟเขาก็มาทำนี่แหละ ตอนนั้นเขารื้อบ่อย แต่นี้เวฟเอาไปให้แม่ใช้แล้ว
อ๋อ
มันขี่สกูปปี้ไปว่ะ
ไปเดี๋ยวฝนตกไม่ใช่อะไร เดี๋ยวมีคนมาเอานะผมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ของพี่ขายไปแล้ว ของพี่มันฮอนด้าซีบี
ซีบีอะไรฮะ
ขายไปขี่ไม่ไหวปวดหลัง
อ๋อ
ขายไปหลายปีแล้วแหละ
ต้องกลับมาเล่นแล้ว
เพราะว่าจะตอนนี้กำลังรอดู เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบอยู่ ไม่รู้มันจะมาไหม อยากเล่นตัว ออโต้ตอนนี้
ออโต้เหรอ
เพราะขี่พวกนี้บางทีปวดหลังแต่อันนี้มันยังขี่สบายกว่า
สบายสบายแฮนด์มัน
เออ
อันนี้ครับไม่ได้หมอบเยอะ
แฮนซีบีพี่โอ้โห ปวดหลังหมดแหละ เลยไม่ได้ใช้จอดยาวเลยกัน
อืม
เข้าไปเลย
อ๋อ ไปกลับกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปสรุปค่าใช้จ่ายที่บ้านนะ เดี๋ยวสรุปอ่าว่ามันมีเปลี่ยนอะไรให้บ้างนะครับ รอติดตามชมที่บ้านนะคะ มันสึกนะครับ มันจะเป็นร่องอย่างนี้เลยนะ ถ้าให้ดูดีๆนะ ได้ครับ เลขไมล์สี่หมื่น สี่